นี้บรรยากาศพื้นที่โดยรอบนะครับ อันนี้เป็นปากทางเข้า อันนี้เป็นโรงเรือนนะครับ พื้นที่ประมาณเกือบ2 ไร่ เคยปลูกต้นไม้ประเภทไม้ตัดใบนะครับ ก็ด้านซ้ายมือเป็นสวนยาง ครับผสมกับสวนไผ่ ครับ ขอบไปชิด ที่คลองนะครับ มีลำคลองธรรมชาตินะครับ ส่วนด้านขวานี่จะเป็นโรงเรือนนะครับ สภาพยังดีอยู่นะครับ ใครจะต่อยอดก็ได้นะครับ นี่เป็นพื้นที่ภายในสวนนะครับ กว้าง นะครับ ในโฉนดที่ 19 ไร่นะครับ พื้นที่ในโฉนด อันนี้เป็นกระท่อม ครับเคยเอากระท่อมมาวางไว้นะครับ โอเคครับอันโน้เป็นบรรจบกับสวนยางอีกสวนหนึ่งนะครับ นี้ตรงกลางจะเป็นกึ่งๆที่นาเก่านะครับ แล้วก็คล้ายๆจะเป็นลำธารนะครับ มีน้ำไหลผ่านเข้ามานะครับ ก็ บริเวณตรงกลางที่อาจจะเป็น สระนะครับ มีสระซึ่งเป็นสระที่ขุด ขยายจาก สระธรรมชาตินะครับ ก็สุดไปถึงตรงนู้นนะครับ จะเป็นที่เห็นต้นยางสูงๆนั่นก็คือขอบของพื้นที่นะครับ ตอนนี้เราปลูกจำปาดะเอาไว้นะครับ ก็ตรงนี้ก็เป็นบริเวณ เป็นหนองน้ำนะครับ เป็นหนองน้ำเคยเป็นนาเก่าแล้วก็พัฒนาเป็นหนองน้ำนะครับ ตรงนี้เป็นสระสำรองน้ำ นะครับ พื้นที่น่าจะประมาณสัก30 เมตร คูณ30 เมตรนะครับ บริเวณสระลึกประมาณสัก7 เมตรนะครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่จะทำสวน นะครับ หรือพัฒนาเป็น อ่างน้ำประจำหมู่บ้านนะครับ ค่อนข้างจะรกนะครับก็ไม่ได้มา ดูแลสักระยะใหญ่ ครับ เราพาไปดูนะครับ เดินไปเรื่อยๆ ก็ไปดูต้นจำปาดะของเรานะครับ ต้นโตแล้ว รกหน่อยนะครับ ก่อนเคยเป็นสวนยางนะครับ แล้วก็เลิกปลูกยางแล้วก็พัฒนามาเป็นสวนจำปาดะ ต้นจำปาดะก็สูงโตนะครับ ปีหน้าน่าจะเริ่มออกดอกให้ผลผลิตนะครับ สวยงามมาก นะครับ ก็ เป็นพื้นที่นะครับ พื้นที่โดยรวมนะครับ แล้วก็ตรงที่นานะครับ มีสระอีกใบหนึ่ง นะครับ ให้เห็นพื้นที่โดยรวมนะครับ โอเค